โอเคสวัสดีครับทุกคนก็ผมเห็นหลายคนนะโพสต์ถามว่าฟาร์มกุญแจฮาโลวีนอ่ะมันลงกันยังไงทำไมมันลงยากจังอะไรแบบนี้นะครับ ก็คือเจ้าตัวกุญแจนี้ มันมี trick เล็กๆนะครับคือหลายคนนะอาจจะยังไม่รู้แต่ว่า ถ้าใครที่มีเขาเรียกอะไรอ่ะ Discord Discord ของเกมนะครับนี่ Discord ตัวเนี้ยเขาปักไว้ที่ห้อง question นะครับ นี่ห้องนี้แล้วกดตรง pin นะครับ เขาจะมีบอกว่า ไอตัว เงาตัวไหนเนี่ย มีผลต่อการตีมากที่สุดนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูไอเบเกอร์เนี่ยก็คืออ่ามันชื่ออะไรนะที่เป็นตัวร้าย ไอเจ้าตัวเจ้าตัวเนี้ยมันจะตีเงาในในดันกุญแจอันเนี้ยแรงมากมันจะตีแรงที่สุดแต่ซึ่งมันหาไม่ได้แล้วเพราะว่ามันอยู่ Battle Pass เก่านะครับแล้วผมก็ลบเงาไปแล้วแล้วเนี้ยทำไงดี หาอ่าตัวที่ตีแรงที่สุดนะครับ Effective สองร้อยนะครับ Effectiveness สองร้อยก็คือ Robit Man หรือไอตัวหมาป่าดันไอ Jungle Monarch นะครับ ก็คือตัวนี้นี่ไอตัวนี้ใครหาตัวนี้ได้ก็ก็หาครับใครขยันไปฟาร์มมาก็ฟาร์มไม่ต้องอัพ talent แบบเงาเยอะเหมือนที่คนอื่นเขาทำกันนะครับ นี่ครับใช้ตัวนี้ก็ได้ครับเจ้าโกตี้สามารถฟาร์มในนี้ได้เลยนะครับในเกาะฮาโลวีนได้เลย นี่นะครับเดี๋ยวให้ดูเงากันโอเคนี่โกตี้ มีเท่าไหร่ก็ใส่ไปเท่านั้นแหละครับเชื่อผมว่ายังไงก็ผ่านเพราะไอ้พวกนี้มันตีเร็วเห็นปะ ไปตีแป๊บเดียวเองอะห้องเนี้ยน่าจะไม่ถึงสิบวิเห็นปะไปห้องสองแล้ว คือเพื่อนๆแค่ต้องหาเงาที่มันสามารถตีไอ้พวกนี้เข้าได้นะครับ เพราะไอ้พวกเนี้ยมันเงามันไม่ใช่ว่าเงาตัวไหนก็ตีเข้าได้นะ มันจะมีเอฟเฟกต์ของมันนะครับ เพราะนั้นโกตี้ดีที่สุดครับโกตี้คือทางออกแค่นั้นแหละ อ่ะพอถึงห้องบอสห้องแรกนะครับเราก็แค่ยืนไม่ให้โดนวงในพวกนี้ยืนยังไงก็ได้อ่ะยืนตรงเนี้ยเพราะเดี๋ยวมันจะเสกวงใหญ่มา เนี่ยเราก็แค่ยืนไม่ให้โดนวงนะครับ มันมาเราก็ขยับ แค่เราขยับซ้ายขวาแค่นี้ครับไม่ได้ยากเลย อันนี้คือเขาเรียกอะไรเขาวงกตแรกที่จริง มันมีปักหมดปักบอกหมดนะครับว่าเขาวงกตอะเล่นยังไงถ้ามี Discord อะมีประโยชน์มากนะครับ แต่ที่จริงอะ สมมุติว่าเพื่อนๆเข้าเขาวงกตมาใช่ไหมเลาะซ้ายเลาะขวาให้มันหมดแค่นั้นเองครับมันไม่ไม่น่ายากไอ้ตรงเนี้ย ไม่น่ายากสำหรับทุกคนนะผมว่า เพราะฉะนั้นใช้เงาไอ้เซตไอ้โกตี้เนี่ย ก็จะสามารถทำให้เพื่อนๆแบบ ได้เวลาเหลือๆเลย เหลือไปตีโมนาตัวสุดท้ายอะ อ่ะแล้วตัวนี้ก็ตี เอ้ยทำไมไม่ตีโอเคเนี่ยเราก็ปล่อยให้มันตีใช่ไหมจนเลือดมันลดจนมันมีตัวหนังสือขึ้นว่ามันตีไม่เข้าอ่ะเพื่อนๆก็แค่ไปหาตีไอ้ตัวเนี้ยที่มันจะอยู่ตามซอกตามอะไรพวกเนี้ย โอเค เนี่ยพอมันไอ้นี่เสร็จเราก็มาหาไอ้ตัวนั้นนะที่ผมบอกอ่ะ ฝั่งนี้ไม่มี อ่านี่นี่นี่ตัวหนังสือมันจะขึ้นอย่างนี้นะครับเราก็แค่เดินตามตัวหนังสือไปแล้วเราก็มาตี ต้องตีให้ทันนะครับถ้าตีไม่ทันภายในน่าจะประมาณสิบห้าวิมั้ง ไม่งั้นมันก็จะลบนะครับมันจะลบเวลาเราเก้าสิบวิ ปั๊บเราก็ไปต่อห้องต่อไป ก็ตีไปเลยครับ ยืนตีชิวๆอ่ะ อ่าวิธีเล่นกับอ่ามันชื่ออะไรวะ ผมลืมชื่อมันแล้วนะครับ อีกิตอ่าน ก็คือเนี่ย เราตีแล้วเราก็เดินวนนะครับ อย่าอย่าใกล้มันมากเกินไปนะ แล้วมันจะตีมันจะโจมตีเราอ่ะสี่ครั้งนะครับ สีแดงสี่ครั้งแล้วมันจะปล่อย ulti อ่ะ เมื่อกี้มันน่าจะตีไปแล้วป่ะทีหนึ่งเนี่ยรอมันตีอีกทีหนึ่งอ่ะเนี่ยครั้งที่สอง อ่ะเราก็วนไปเรื่อยๆครับ วนไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะตีอีกทีหนึ่งครั้งที่สามอ่ะ วนไปเรื่อยๆครับ ยังไงก็ไม่โดน อ่ะครั้งที่สี่มันจะเป็นไอ้นี่ ulti เราก็รอหลบครับ นับ นับไอตอนที่มันโจมตีเล็กสีแดงอ่ะ มันจะโจมตีสี่ครั้งนะครับ แล้วมันก็จะปล่อย ulti แบบนี้ มันก็จะปล่อยสี่ครั้งเหมือนกัน เพราะนั้นก็จับจังหวะให้ดีๆ เมื่อกี้ผมโดนไปละ ผมนับผิดนะครับ หนึ่งอ่ะ มันโจมตีไปแล้วนะหนึ่ง นับไว้นะ ก็แค่วนไปเรื่อยๆครับสองอ่ะสองละ สาม อ่ะ สี่อ่ะ ต่อไปมันจะเป็น ulti นะครับ เราก็รอหลบ ulti ulti มาเราก็ dash หลบไปเลยนะครับ อ่ะ ulti มาเรา dash หลบ เนี่ยใจเย็นๆนะครับ ยืนรอได้เลย ปึ๊บ ถ้ามันติอ่าโจมตีมาทางเราเราก็แค่ dash หลบนะครับ แค่นี้เอง ไม่มีอะไรเยอะเลยครับ เอาวนตีจนกว่ามันจะตาย อ่า ตายแล้ว เห็นไหมง่ายนิดเดียว แล้วก็ยืนชิลได้เลยครับ อ่า พอเสร็จเราก็ไปต่อครับ เหมือนเดิมครับ ไม่ต้องทำอะไร วนซ้าย วนซ้ายก่อนเลย โอเค แล้วตีบอสดูเวลาสิบสี่นาที มันจะตีไม่ทันได้ยังไง ใช่ไหมครับ ก็สำหรับใครที่ สมมุตินะ สมมุติว่าลงได้ตัวนี้ไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ ถ้ามาลงอีกเราก็จะได้เป็นพวก Halloween Monarch ธรรมดานะครับ เอ็ม อาร์ บวกนะครับ ได้ทุกรอบที่ลงนะครับ ตอนนี้ผมเพิ่งลงไปสองรอบสามรอบ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่สามที่ผมได้มานะครับ แล้วก็ไปทำ ก็ฟาร์มได้ full team นะครับ อันดับแรกอ่ะ ผมแนะนำให้ไปฟาร์มอ่าเจ้าตัวโทเค็นก่อนนะครับ อ่า เจ้าตัว Candy Shard นะครับ เจ้าตัว Candy Shard ตัวเนี้ยฟาร์มให้เต็มแล้วก็ craft เลย ฟาร์มเต็มรอบหนึ่งมันน่าจะ craft ได้ประมาณสี่ สี่อันนะครับ สี่กุญแจสี่ดอกก็คือ ฟาร์มให้ได้สักประมาณยี่สิบดอกนะครับ ก็ได้เต็มทีมละยี่สิบดอกก็ได้ยี่สิบตัว ถูกปะ อ่า มันไม่ได้มีอะไรยากครับ แค่ผมรู้ว่าหลายๆคนน่ะยังไม่รู้ ไอ้ตรงนี้มากกว่า ก็คือเจ้าตัวที่มันมีผลต่อการตีมอนในดัน นะครับ เนี่ยหาตามนี้เลย ง่ายๆ ถ้าใครขยันไปหาโรบิทแมน มันก็ตีแรงขึ้น ยี่สิบ นะครับ แต่โกตี้ก็ สองร้อย นี่ก็ตีไวแล้วครับ เพราะฉะนั้นเอาโกตี้ก็พอครับ โกตี้ตอบโจทย์นะครับ แล้วก็วิธีปลดล็อกไอตัว Halloween Monarch ผมว่าทุกคนน่าจะรู้แล้วนะครับ ก็คือเหมือน Summer Monarch เลยครับ เหมือน Summer Monarch เลย ก็คือ ให้เก็บทุกอย่างให้ครบนะครับ มีอะไรบ้าง เดี๋ยวผมเอาให้ดู อ่ะมันก็จะมีตามนี้นะครับ สัตว์ขี่หาให้ครบนะครับ สัตว์ขี่สามตัวเนี้ยครับ สามตัวนี้ครับ แล้วก็มันจะมีให้ซื้ออะ ซื้อตรงเกาะ แล้วก็มีเก็บ อ่าเขาเรียกอะไรนะ เก็บฟักทองนะครับ เก็บฟักทอง ก็จะได้มา relic ก็ต้องหาให้ครบนะครับ ฉายา ฉายาตัวเนี้ยเอามาจากไหน ก็คือเอามาจากลง อ่า บอสรัดนะครับ ที่เกาะฮาโลวีนนะครับ แล้วก็ หาเงาให้ครบ ครับ skin ให้ครบ ดาบให้ครบนะครับ ส่วน skin เนี้ยสามารถกดรับได้เลย มันน่าจะกดรับวันนี้แหละ อ่า ใช่ เนี่ย สามารถกดรับได้เลย หรือ เอ เอฟ เค ก็ได้ครับ เอ เอฟ เค Reward ก็ได้ แล้วก็สัตว์ขี่อีกตัวหนึ่งอ่ะ มันต้องมี เอ เอฟ เค นะ มันต้องเป็น เอ เอฟ เค นี่ ตัวนี้ต้องเอา เอาใน เอ เอฟ เค นะครับ ออกไม่ยากครับ คืนเดียวก็น่าจะได้นะครับทุกคน อ่า แค่นี้เราก็ได้มาแล้วเห็นไหม Halloween Monarch อ๋อ แค่นี้เองครับทุกคน ชิลไหม ง่ายไหม ง่ายๆใช่ไหม นี่แหละครับ วิธีลง raid Halloween กุญแจนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้ามีอะไร ที่หลายๆคนไม่รู้ก็เม้นถามไว้ใต้คลิปก็ได้ครับ เดี๋ยวผมไล่ตอบให้ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ